สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ <laughs> วันนี้เราก็จะแบบว่า มาคลายเครียดนิดนึงเนาะหลังจากที่ทำงานมาตลอดแล้วก็ มีแต่คนส่งนู่นส่งนี่ส่งนั่นแคปนู่นแคปนี่มาให้เราเยอะมากๆเลยอะ่ะ เราก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ ไม่ได้โกรธอะไรสลิ่มเลยอะที่สลิ่มเอาไปแคปเอาไปด่าหรือเอาไปคอมเมนต์ด่าหรือไปทำอะไรที่มันแบบ ดู เขาเรียกอะไรทำให้เรารู้สึกว่า เราอายหรืออะไรแบบเนี้ยคือสลิ่ม มันน่าจะเข้าใจผิดอะว่าเราจะต้องอายนะ คือ <laughs> ขำอะคืออ่านแล้วก็ขำอะแล้วก็ขำขำแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็คือส่ายหัวอย่างเดียวแบบ คือมึงเป็นแบบนี้ไงมึงถึงเป็นสลิ่มอะเอาจริงๆคือมัวแต่คิดแบบ เขาเรียกอะไรอะ คิดแบบสลิ่มอะ พูดไม่ได้ยังไงคิดไม่ได้ยังไงว่าแบบ เขาเรียกอะไรนะรูปในม็อบใช่ไหมที่เราอยู่บนรถอะแล้วเราก็ใส่เสื้อกาวเนาะใส่เสื้อกาว <laughs> ใส่เสื้อกาวแล้วก็มีคนแอบถ่ายข้างหลังอะ ก็มาบอกว่าดาวอะ ไปยืมเสื้อกาวใครมาใส่ คือทำกูก็ทำได้แบบเนี้ยแบบไปยืมเสื้อกาวไปยืมเสื้อเขามาใส่คือมึงอะ มึงเชื่อ ในความยืมซะเคยอะจริงๆนะมึงเชื่อว่าทุกคนจะมีอะไร จะไม่มีอะไรคือยืมได้ ยืมแหวนเพชรยืมนาฬิกายืมอะไรแบบเนี้ยได้เชื่อหมดแล้วก็เลยคิดว่ากูจะยืมเสื้อกาวของคนอื่นเข้ามาแบบมาใส่เพื่อโชว์ในม็อบมึงเชื่อในความยืมซะเคยตัวสลิ่ม คือแบบ กูก็ขำอ่ะจริงๆนะกูก็ขำคือมึงคิดได้ไงว่ากูจะแบบไปขอยืมเสื้อกาวคนอื่นมาใส่แล้วก็แบบ มาแอบอ้างอ่ะ มึงประสาทมึง เอางี้นะถ้าเกิดคือเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญากูว่าหมอศรีธัญญาปวดหัว นะเพราะฉะนั้นมึงพยายามที่จะแบบรักษา โรคภัยไข้เจ็บทางสมองมึงให้ดีพออย่าไปเดือดร้อนเข้าศรีธัญญานะกูว่าหมอต้องปวดหัว นะสงสารหมอนะ คือ แล้วล่าสุด ว่ากูไป ขโมยเพชร กูก็อะไรงงขโมยเพชร อีนี่มันเคยมีคดีขโมยเพชร เวลากูตอบกลับไปก็สั่นกูอะสั่น กูบอกกูไม่เคยขโมยเพชรใครหรอก กูไม่ใช่แม่มึงนะกูจะได้มาขโมยเพชรคนนู้นคนนี้ไปถามแม่ถามพ่อมึงหน่น มึงมาแอบอ้างอะไรว่ากูขโมยเพชรคือล่าสุดไปขนาดนี้แล้วอะขโมยเพชรคืออะไร เพชรที่ไหน ประเทศอะไรที่กูขโมยอะของใคร มึงบ้าป่ะ สติไม่ใช่ว่าใครจะไปแบบทำอะไรแล้วมึงก็จะแบบเอาสิ่งที่ไม่ดีแบบ ไปด้อยค่าคนนู้นคนนี้อ่ะแล้วแบบทำให้กูอายแบบมึงคิดว่ากูจะอายแล้วกูไม่อายแล้วกูออกไปขนาดนั้นนะกูไม่อายแล้ว สิ่งเดียวที่ในอดีตในปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่กูจะไม่อายอะนะก็คือกูแบบเป็นคนที่อยู่ข้างประชาชนอยู่ฝั่งประชาธิปไตยนั่นคือสิ่งเดียวที่กูจะไม่อายนะ ไม่มีทางที่ว่าอดีตกูเป็นเสื้อแดงเป็นอยู่ฝั่งประชาชนอยู่ไปม็อบเสื้อแดงหรือไป รับประสงค์ราชมังคลาไปอะไรก็แล้วแต่ไปอักษรอาสาแล้วกูจะต้องอับอายขายขี้หน้าเหมือนคนที่มันเคยไปม็อบกับปปส.แล้วปัจจุบันนี้ทุกวันนี้ก็คือแบบว่าหลบๆซ่อนๆอยู่ในเฟซในมุมมืดๆโพสอาหารโพสไปเที่ยวทิพย์ โพสอยู่กับธรรมชาติโพสพอเพียง โพสแบบว่ามีความสุขโควิดทำให้เราอยู่กับครอบครัว อู้ยถุย มึงอะ มโนคืออับอายไงคือแบบว่า ไม่กล้าที่จะออกมาเรียกร้องอะไรวัคซีนก็ไม่กล้าที่จะออกมาเรียกร้องเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมึงเป็นนกหวีดมาก่อน มึงเป่านกหวีดมาก่อน มึงอับอายในอดีตของมึงมาก่อน แล้วมึงก็จะมาทำให้แบบว่าพยายามทำให้กูอับอายบอกว่ากูเป็นหมอนวด บอกว่า กูแบบไม่มีการศึกษา บอกกูเถื่อนบอกกูหยาบคายบอกกูถ่อย อีห่ากูจะหยาบเฉพาะกับคนที่กูควรหยาบ คนไหนที่กูพูดดีด้วยได้เนี่ยกูก็จะพูดดีกูมีหลายเวอร์ชั่นมึงต้องการดูเวอร์ชั่นไหนอะมันไม่ใช่อยู่ที่มึงนะมันอยู่ที่กูมันมีหลายเวอร์ชั่นที่มันจะแสดงออกไปได้แล้วก็ไม่ keep look ใดๆทั้งสิ้นเวอร์ชั่นที่คุยกับพี่น้องเสื้อแดงหรือว่าฝั่งประชาชนหรือว่านักศึกษาหรือว่ากูก็คุยกันอีกเวอร์ชั่นหนึ่งกูก็ไม่ได้ว่าคุยแบบเหมือนกันทุกเวอร์ชั่น กูเลือกคุยน่ะมึงนะกูเลือกคุยแบบคุยกับสลิ่ม จะให้กูแบบไปอ่อนช้อยอ่อนหวานมันก็ไม่ใช่กูน่ะ นะ คือ กูเคยแล้ว กูเคยคุยดีกับสลิ่มแล้วกูเคยคุยแบบด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้นแล้วกูเคยแบบเธอลองคิดดูนะเธออย่างงู้นเธออย่างนี้เธออย่างนั้นกูว่ามัน มัน เหมือนกูคุยกับกำแพงอะมึง เหมือนกูคุยแบบกับคนละภาษามึง กูไม่สามารถคุยได้เพราะฉะนั้นกูทุกวันนี้กูเจอสลิ่มกูไม่อธิบายไม่คุยไม่คุยหาเหตุผลใดทั้งสิ้นกูด่าอย่างเดียว เข้ามาถึงเนี่ยกูเปิดปางด่าก่อนเลย คือมันเป็นสิ่งเดียวที่กูจะแบบว่ารู้สึกว่ากูคุยกับกูปฏิบัติตอนนี้กับสลิ่มแบบเนี้ยกูสบายใจของกูที่สุดอะ คือมันต้อง ปลดปล่อยอะมึงคือจะให้ไปคุยกับมึงดีๆเนี่ยมันคง มันก้าวข้ามตรงนั้นมาแล้วมันเป็นอดีตไปแล้วมึงไม่สามารถที่จะกลับมาพูดดีใดๆกับมึงได้อีกเลยทั้งหมดทั้งสิ้น กูต้องเถื่อนกูต้องถอยกูต้องด่ากูต้องหยาบ กับพวกมึงเนี่ย รู้ดีไปซะทุกเรื่อง เหมือนแบบ เกิดมาแล้วแบบเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้เสือกสอด ผู้ คือ เหมือนผีลูกกอกอะมึง รู้ไปซะทุกอย่าง ถามอะไรรู้เรื่องไปหมด กูแบบไม่รู้จะนิยามคำว่าอะไรแบบ สลิ่มเท่ากับผีลูกกอกนะ เสือกรู้ดีไปหมดทุกอย่าง คือพยายาม จะทำให้กูอับอายด้วยคอมเมนต์ให้กูอับอายแล้วเพื่อนนะเพื่อนกูก็ตัวเปิด เอารูปกูที่กูไป ม็อบเนี่ย เอาไปลงในกลุ่มใหญ่ๆเพื่อที่จะเช็ค ว่าใครในกลุ่มนั้นเป็นสลิ่มบ้างเกือบ100 คนเอาเข้าไปลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บดาวลูกเธอหรือเปล่าด้วย กูไปหลังไมค์ทันทีมึงหาตีนให้กูอีกแล้วมึงแบบว่าเพื่อนๆในกลุ่มเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมมันก็เยอะแยะไปหมดมึงแบบ เฮ้ยมึงต้องเช็คกูต้องเช็คว่าใครเป็นสลิ่มบ้างมึงดูนะใครไม่เป็นสลิ่มมันจะออกมาชื่นชมคนที่เงียบๆมันเป็นสลิ่มคือมึงหาตีนให้กูอ่ะเพื่อนก็ขอเพื่อนอ่ะ มึงไม่ต้องแบบว่าไปชื่นชมกูในกลุ่มใหญ่ๆขนาดนั้นก็ได้มึงชื่นชมกับกู2 คนก็ได้ไหม กูยังโดนชาวบ้านด่าไม่พออีกเหรอเนี่ย หาตีนเก่ง สลิ่มเป็นประเภทที่พอเวลาเถียงกันด้วยเหตุผลสู้กันด้วยเหตุผล ไม่ได้นะก็จะเอาแบบว่า จะต้องมีประโยคอะไรที่คิดว่าเขาจะต้องเจ็บปวดในชีวิตให้เขาอายอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบ เป็นหมอนวด ทำไมต้องอายอ่ะการที่เป็นหมอนวดทำไมต้องอายอ่ะ อาชีพใดๆก็แล้วแต่นะมันมีคุณค่าในตัวเอง มันมีบางสิ่งบางอย่างที่อาชีพอื่นทำไม่ได้อย่างเช่นแบบว่าอาชีพแรงงานอย่างเงี้ยสร้างบ้านก่อสร้างแบบเนี้ยจะให้พวกเราแบบเนี้ยไปสร้างบ้านก่อสร้างแบบเขามันก็ไม่ได้ถูกปะเขามีคนคุณค่าในของเขาล้างแอร์อย่างเงี้ยจะให้แบบดิฉันปีนขึ้นไปล้างแอร์ทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้ก็ต้องเรียกเขามาล้างแอร์แม่บ้านแบบเนี้ยคือเขามี เขาเรียกอะไรอะชำนาญการในอาชีพนั้นๆในหลายๆคนน่ะในหลายๆหลากหลายอาชีพอะมันมีคุณค่าในตัวมันเองอะอย่าไปพยายามที่จะเอาอาชีพนั้นมาด้อยค่าคนคนหนึ่งคือมีเรื่องกับกูมึงก็ด่ากูเนี่ยมึงไม่ต้องไปพาดพิงถึงหมอนวดหรอกมึงก็ด่ากูกูมีเรื่องกับมึงกูก็ไม่เคยไปพาดพิงถึงแมงดงแมงดาอะไรนะ มีเรื่องกับกูด่ากูไม่ใช่ไปพาดพิงถึงคนอื่นมึงไม่ต้องไปยืมอาชีพคนอื่นมาด้อยค่ากูแล้วกูก็ไม่ได้สะดุ้งสะเทือนด้วยว่าแบบว่าโอ้กูจะมีอาชีพอะไรเป็นยังไงคือกูจะแบบว่าดูการแต่งตัวสิ นาฬิกา เขียวเขียวแดงน่ะของปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือกูทำป้ายไปในใหญ่โตโมโหลานมึงดูป้าย มึงดูป้ายมึงไม่ใช่มาดูนาฬิกาที่โผล่ออกมานิดนึงแล้วก็มาดูนาฬิกาว่าของกูเป็นของก๊อปมึง แทนที่มึงจะดูป้ายอ่านป้ายว่ากูเขียนว่าอะไรเสือกมาดูสายนาฬิกากูซะงั้น จิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ยฮะ กูเหนื่อยนะกูทำป้ายเนี่ย เยอะแยะมากมายเนี่ย กูเหนื่อยมากเลยนะมึงช่วยสนใจป้ายกูเดือดได้ไหม แล้วก็มาโกรธเคืองกูว่ากูบอกว่าเปรียบเทียบประยุทธ์เป็นซีโนแวคก็มึงบอกว่าซีโนแวคอ่ะดีที่สุดนะเป็นวัคซีนที่โอเคช่วยคนไทยช่วยกันช่วยเหลือแบบคนไทยได้ดีมากแบบกันตายกันนู่นกันเนี่ยกูก็ให้ มันเป็นซีโนแวคแล้วไง มึงจะอยากให้มันเป็นไฟเซอร์ทำไมมันเป็นไม่ได้ นะ มึงไม่ใช่จะมึงต้องดูด้วยจะให้ใครอยู่ตำแหน่งไหนตรงไหนเนี่ยมึงต้องช่วยดูนะมึงไม่ใช่โง่ตลอดชีวิตนะอิสลิม เรื่องอื่นนะฉลาดดีนะเรื่องโง่ๆเนี่ย แล้วเพื่อนก็แบบแท็กจังเลย แท็กคุณดาวคะนี่อีกตัวค่ะคุณดาวคะจัดเลยค่ะเพื่อนไม่ต้องแท็ก เพราะว่าทำงานอยู่อ่ะออกมาโอ้แท็กเต็มเลยแท็กคนนู้นคนนี้แท็กไม่พอแคปมาด้วยคือแบบว่าเราก็หัวเราะกลับไปก็คือขอบคุณเพื่อนนะเพื่อนก็แบบ <laughs> เพื่อนก็น่ารักกันนะเพื่อนก็เดือดร้อนแทนอะไรเงี้ยแต่ดาวไม่มีเวลาไปฟ้องใครแล้วค่ะเพราะว่าเราต้องตรวจโควิดนะให้มันด่าอยากด่าอะไรก็ด่าไปเถอะคือดาวไม่เจ็บปวดหรอกอ่ะจริงๆนะไม่เจ็บปวดนะ ดาวเห็นแล้วดาวก็ขำอ่ะ เมื่อคนคนหนึ่งสู้เหตุผลของคนคนหนึ่งไม่ได้นะคะแล้วคนคนนั้นหลุดจากการอธิบายในเหตุและผลและพยายามไปด้อยค่าเขาในเรื่องหน้าตาในเรื่องอาชีพในเรื่องหุ่นในเรื่องการศึกษาในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ดาวถือว่าไร้ค่า นะ เราถือว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้อะ งานหยาบ นะมันเป็นงานหยาบที่แบบอย่าให้ เราต้องลงไป <laughs> ยุ่งกับงานหยาบเลยอะเราของานละเอียดนิดนึง เราไม่ได้โกรธนะคือเราขำ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเบรกไงเราก็ต้องหาแบบเพื่อนคุยก่อนที่เราจะ <laughs> ลงมือทำงานต่อไป สลิ่มมีปมค่ะ <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือสลิ่ม ปมใหญ่กว่านมจริง พวกเนี้ย ไม่เข้าใจ แค่เสื้อน่ะแค่เสื้อก็ต้องว่ากูไปยืมเขามามึงเอ้ยมึงช่วยเอาคำว่ายืมออกไปจากสารบบ ของความโง่ก่อนได้ไหมอ่ะไออย่างที่แบบยืมนาฬิกาเพื่อน ยืมแหวนแม่ยืมอะไรอย่างเงี้ยมึงก็เลยจะคิดว่ากูไปยืมนู่นยืมนี่กูมีเสื้อเก่าเยอะมากมึงเยอะมาก กูใส่แล้วทิ้งมั้งอ่ะกูใส่แล้วทิ้ง เยอะกูมีเยอะ กูซื้อสะสมโอเคไหมล่ะ ทุกวันนี้นะแบบสู้รบปรบมือกับโควิดไม่พอ ต้องมาสู้รบกับอีจึงไรแล้วต้อง มาสู้รบกับสลิ่มแล้วก็ต้องมาปวดหัวกับข่าวเยอะแยะมากมาย มาทุกทิศทุกทางเลยค่ะ แต่ก็โอเค ก่อนจะด่าอะไรกูนะสลิ่มมึงก็ช่วยคิดนิดหนึ่งสตินิดนึงสติไอหายไม่มีอีก ไม่รู้จะพูดว่าไงละ ไม่มีสติก็คือแบบ ฉุกคิดนี่ไม่ต้องใช้สติก็ได้ก็คือแบบสะดุดนิดนึงอะไรเงี้ยคือมึงต้องคิดนิดนึงว่าเฮ้ย มึงจะให้กูแบบว่า อย่างอีนั่นอะอะไรนะอีคนนั้นอะที่บอกว่าแน่จริงหันหน้ามาสิแน่จริงหันหน้ามาสิกูจะไปรู้ได้ไงว่าเขาถ่ายกูลูกกูก็ถ่ายอยู่ห้องหลังห้องบนอะกูจะไปรู้ได้ไงกูไม่ใช่พระพรหมจะได้มีหลายหน้าจะได้อ๋อใครถ่ายปุ๊บถ่ายไม่ว่าจะมุมซ้ายขวาหน้าหลังแล้วมันจะเจอหน้ากูหมดสติมึง นะไม่ใช่แบบว่ากู จะให้กูแบบว่า สีหน้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ เดี๋ยวนะอ่านก่อนนะ เพื่อนบางทีเพื่อนก็ห่วงนะเพื่อนก็จะบอกคุณดาวสู้ๆนะคะคุณดาวสู้ๆนะคะคุณดาวอย่าคิดนะเพื่อน อย่าคิดว่าเราเครียด ดาวเป็นคนซื่อตื่นดาวเป็นคนขี้ขำเราไม่เครียด เพื่อนก็อย่าคิดว่าเราเครียดนะ เราไม่ไปเครียดหรอกกับอีพวก ผีกระสือผีปอบอะไรเงี้ยลอยมาตามข้างบ้านมาตามเฟซเราอีพวกผีลูกกอกอะไรเงี้ยเราไม่เครียดหรอกเราขำมันบอกว่าอย่างนี้ดาวแบบ อะไรนะ ปากหมา คือทั้งที่เรายังไม่ได้ ป้ายอ่ะ มันก็ไม่ได้ว่า เอ๊ะหรือว่าจะปากหมาจริง <laughs> คือ ก็ปากหมาเฉพาะกับเหี้ยอย่างเงี้ยโอเคไหมล่ะ คือพูดดีๆก็มีช่วงที่ไม่ปากหมาก็มี นะ อะไรนะคะ ไม่ดาวไม่ได้คิดว่าแบบว่าจะต้องเอามาเป็นสาระหรือดาวไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบว่า ไปให้ค่าใครอย่าคิดว่าเวลาการที่ดาวพูดถึงใครหรืออะไรเนี่ยจะเป็นการให้ค่านะคะบางทีเราก็ไม่ได้ให้ค่านะเราไม่ได้พูดถึงด้วยความชื่นชมหรือไม่ได้ เราจิกขึ้นมาด่าเข้าใจไหมเพื่อน คือเพื่อนต้องเข้าใจเรานะว่า เราไม่ได้ให้ค่าเรากำลังด่ามันเราไม่ได้ให้ค่ามันเพื่อนเข้าใจเรานิดนึงเพื่อน <laughs> เดี๋ยวกันนะเรามองไม่เห็นเลยอะทำไมเราถึงมองไม่เห็นอะเพราะอะไร หรือเพราะว่าเราแก่ไปวะมองตัวหนังสือไม่เห็น <laughs> อ๋อมันแสบตาค่ะแสง เดี๋ยวเราจะไปทำงานแล้วนะ เฮ้ย เพื่อนก็ชอบเชียร์ จัดเลยค่ะคุณดาวจัดเลยค่ะจัดเลยค่ะจัดน้อยคนน่ะ ที่จะแบบเข้าไปด่าแทนดาวอ่ะแต่ก็มันก็มีอยู่นะแต่เพื่อนก็จะแบบด่าให้เป็นค่ะคุณดาวจัดเลยค่ะกระชากเราไปอีกละกระชากแท็กชื่อเราไปกระชากทั้งวันน่ะถ้าเป็นหัวเป็นผมนี่ก็จะหลุดไปแล้วกระชากอีกแล้วกระชากทั้งวัน ใช่ค่ะพักผ่อนน้อย เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องทำงานอีกแล้วค่ะ แสบตาด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปทำงานก่อนแล้วนะ เอาอีกเลยอีกละเชียร์จังเลยเอาอีกเอาอีกอ่ะ อิสลิมมึงหยุดนะมึงหยุดมึงอย่าคิดว่ากูไปเอาเสื้อกาวใครมานะกูมีเสื้อกาวเยอะกูใส่แล้วทิ้งวันนี้กูใส่ทิ้งเลยแล้วกูมีเยอะมีเป็นร้อยร้อยตัวโอเคป่ะ นี่เป็นไงล่ะอวดรวย <laughs> กูใส่แล้วทิ้ง ไม่พอใจใส่เสื้อตัวนี้ว่าเพื่อนเห็นแล้วอ่ะทิ้งทิ้งหยิบขึ้นมาใส่ใหม่เอาตัวอื่นขึ้นมาใส่ใหม่สั่งใหม่สั่งใหม่สั่งตัดมึงคิดว่ากูแบบไม่มีเสื้อกาวขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ รถเหมือนกันมึงหาว่ากูไปแบบไปเช่าใครมาถึงไม่กล้าเปิดทะเบียนกูก็ กูเช่าแล้วไงเช่าก็เงินกูโอเคไหมเช่าก็เช่าเพื่อความสบายใจของมึงน่ะแบบมึงจะได้แบบมีเรื่องนึงที่มึงเป็นความสุขในชีวิต แต่ประจำวันเนี่ยในวันวันหนึ่งของมึงอาจจะไม่มีความสุขเลยกับการที่ได้ดูถูกคนคนหนึ่งแล้วมึงมีความสุขอ่ะมึงก็โอเคกูทำบุญทำทานไปอ่ะมึงก็ดูถูกกูไปเอาเหอะ อะไรแบบเนี้ยนะก็แล้วแต่มึงละกันนะ หาว่ากูแบบว่า ต้องการแบบอยากได้ซีนพ่องดิกูจะออกไปไล่กูจะออกไปทวง ไฟเซอร์กูจะออกไปไล่เผด็จการกูจะต้องการซีนเพื่อ กูจะไปรู้เหรอคนนู้นคนนี้ถ่ายเรื่องของเขาเขาถ่ายก็เรื่องของเขาโทรศัพท์เขาซิมเขาเขาจะยกมาถ่ายกูก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรไง กูไม่ใช่ TikTok กู <laughs> จะได้มาปิดกั้นคนนู้นคนนี้ตลอดเวลา ใครอยากถ่ายก็ถ่ายกูออกไปแล้วล่ะกูออกไปแล้วอ่ะกูเปิดสาธารณะแล้วนะเพราะฉะนั้นอ่ะใครอยากถ่ายก็ถ่ายใครอยากทำอะไรก็ทำเอาเชิญเชิญเชิญกูก็ไม่ได้ว่าอะไรไง มึงก็เสือก เขาถ่ายรูปก็เรื่องของเขาเสือกโทรศัพท์เขา ยุ่ง กูจะเปิดหน้าไม่เปิดหน้ามึงก็เรื่องของกู อย่าหามาด่ากูน่ะยังใช้หน้าเด็กมาด่ากูเลย ใช้หน้าเด็กใช้อวตารมาด่ากูแล้วก็บอกว่ากูไม่เปิดหน้าอุ้ยช่างกล้าด่าไม่รู้จักดูตัวเอง แค่นี้นะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ โอ้วันพระ วันพระอย่าได้เบา พอนะเลิกด้อยค่าซึ่งกันและกัน มึงคิดเหรอมึงด่ากูขนาดนี้แล้วครั้งหน้ากูจะไม่กล้าไปม็อบมึงคิดเหรอ กูไปตั้งแต่กูเป็นสาวๆแล้ว ใครจะด่าใครจะเสียบกูใครจะไปแบบว่าเอากูไปประจานก็เรื่องเชิญ เรื่องมึง โอเคนะไปแล้วบ๊ายบายทำงานก่อน